ครับสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพาท่าน มาดูต้นข้าวนะครับ หลังจากที่ได้ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืช ซึ่งมีอะมิโนโปรตีน สิบแปด ชนิดนะครับ ตราเข็มทอง
เข็มทองเข็มทองมาแล้วมาช่วยพี่น้องชาวนาไทยโปรตีนสิบแปดชนิดแนะนำไว้
ซึ่งอยู่ในเครือข่ายของอาร์ ที เค นะครับ ครับ นา นาแปลงนี้ผมก็ได้ฉีด ไปสามรอบแล้วล่ะครับ
ใช้ได้ทุกไร่ทุกแปลงนา
ครับเมื่อก่อน สามไร่นี้นะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยเคมี
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตด
อยู่ที่ประมาณ
ี
เจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลกรัมนะครับ
สุขภาพพืชนี้งามหนักหนาไม่มีสารพิษ
แต่วันนี้ ผมได้ใช้ไปสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ
ปลอดภัยชีวา
ครับเห็นได้ว่า
เพื่อพี่น้องชาวไร่ชาวนา
ช่วยลดต้นทุนได้จริงๆนะครับ ครับ งั้นก็เราก็มาลองดูกันเลยนะครับ
พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทองเพราะอะมิโนเข็มทองของไทย
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
แบบผงลงดินงอกงามทันใด
ท่านครับ วันนี้ครับ ผมจะพามาเที่ยวชมนาข้าวนะครับ หลังจากที่ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตราเข็มทองฉีดพ่นทางใบนะครับ ครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนครับ ผม ประเทืองจันทเจ็บนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกร อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทองเพราะอะมิโนเข็มทองของไทย
ครับ ในส่วนของ ตัวเข็มทองนี้นะครับ เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะครับ ที่มีอะมิโนโปรตีนสิบแปดชนิดนะครับ
ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจแบบผงลงดิน
ซึ่ง สามารถละลายน้ำได้ดีนะครับ
งอกงามทันใด
ไม่เกิดการตกตะกอนของธาตุอาหารต่างๆนะครับ
ทางรอดนี้ต้องรู้ประหยัด
เพราะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ ต้นข้าวของเราเนี่ยดูดซึม
ลดต้นทุนให้เกษตรมั่นใจ
ธาตุอาหารได้ดีนะครับ ทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตครับ
เข็มทองช่วยได้ไม่ต้องสงสัย
แล้วก็ผมจะใช้ร่วมกับ
แผ่นดินไทยก็ยิ้มได้
ตัวนี้นะครับ เข็มทองท็อปนะครับ ซึ่งเป็นสารสกัดจากสมุนไพร
เข็มทองเข็มทองมาแล้วลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ช่วยในเรื่องของการ ภูมิคุ้มกันโรคนะครับที่เกิดจากเชื้อต่างๆของ
นวัตกรรมของยุคใหม่
พืชต้นไม้ทุกชนิดนะครับ
พี่น้องไทยหัน
สองตัวนี้นะครับ
มาใช้
ผมจะใส่ประมาณ
เข็มทอง
สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ
พี่น้องไทย
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เป็น
เข็มทองมาแล้ว
สารอินทรีย์นะครับ ไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับ ใช้ได้แบบสบายใจเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบแบบอินทรีย์นะครับ ก็ประทับใจครับ สวยงามนะครับ ข้าว ครับก็ มาดูต้นข้าวกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่า ต้นข้าวจะต้น ใบใหญ่ใบหนานะครับ ใบจะตรงตั้งนะครับ ไม่หักไม่งอนะครับ ต้นข้าวก็ใหญ่ครับ สวยงามนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ ครับก็ พิสูจน์กันเลยครับ ระหว่างแปลงนี้ใช้นะครับ ดูฝั่งขวามือผมครับ เขาไม่ได้ใช้นะครับ ดูครับ เห็นได้ว่าแตกต่างกันมากครับ เห็นไหมครับ เขาจะเหลืองครับ แต่ ฝั่งที่ใช้เข็มทองเนี่ยจะ อยู่ทนนานนะครับ สวยงามครับ แข็งแรงครับ ครับก็จะเห็นได้ว่า ใช้ผลิตภัณฑ์ของเข็มทองเนี่ยนะครับ ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตครับ น่าประทับใจครับ
เที่ยงฝนตกค่ะ
เข็มทองเข็มทองมาแล้ว มาช่วยพี่น้องชาวนาไทย โปรตีนสิบแปดชนิดแน่นไว้
เช้านี้ภารกิจเก็บฟัก ค่ะ
ใช้ได้ทุกไร
ส่งแม่ค้า
ทุกแปลงนา
ตอนนี้กำลังล้างฟักนะคะ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตดี
มีดที่เจ็ดแล้วนะคะ
สุขภาพพืชนี้งามหนักหนา
ผลิตภัณฑ์ เพิ่มขึ้น
ไม่มีสารพิษ
ฟักปลาเข็งดกมากเลยค่ะ
ปลอดภัยชีวา
ได้เยอะมาก
เพื่อพี่น้องชาวไร่ชาวนาค่ะ
ในรอบ เย็นเย็น สีเจ็ดนี้นะคะ เพราะเจ็ดลูกแปดลูกเก้าลูกสิบลูก
พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทอง
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเช้านี้ภารกิจเก็บฟัก
เพราะอะมิโนเข็มทองของไทย
ค่ะ
ชนิดน้ำฉีดใบสบายใจ
ส่งแม่ค้า ตอนนี้กำลังล้างฟักนะคะ
แบบผงลงดิน งอกงามทันใด
ฟักแม่เข็งดกมากเลยค่ะ
มีดที่เจ็ดแล้วนะคะ
ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น
สีเย็นเย็นวันสีก็จะลูก
เพิ่มขึ้นค่ะ
เจ็ดลูกแปดลูกเก้าลูกสิบลูก
ได้เยอะมาก ในรอบนี้
พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทอง
รอบ ที่เจ็ดนี้นะคะสวยลูกโตๆนะคะ
เพราะอะมิโนเข็มทองของไทย
เพราะผลิตภัณฑ์อะมิโนเข็มทองค่ะ
ชนิดน้ำฉีดใบสบายใจ แบบผงลง